สวัสดีครับพบผมนะเบ๊บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น หน้าศาลนะเกิดอะไรขึ้นแล้วครับ
อ๋อ
ขอเสื้อผม
อ๋อ
เหรอ ผมก็
ผมก็
เออเสื้อเราอะแม่ไป
ไม่
เสื้อบนรถเราอะ
นี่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 
ประเด็น
ที่จริงต้องถอดเสื้อเสื้อข้างในให้นะป้าจำลอง
ประ ประเด็นอยู่ที่ว่าทำไมมันถืออาวุธมาทำไม
อ๋อผมสั่งสั่งมาสั่งมาให้มาดูอารักขายูทูบเบอร์เรา
อ๋
อ้าว
นี่ไง
อ อันนี้ก็เป็นแผนการให้มา
จริงอ่ะ
เป็นแผนการแผนการเพื่อที่จะมาเพื่อจะมาตีอึ่งอ่าง
ลาขา อ๋อ
เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว
มาไม่ทันอึงอ่างมาทาแป้งอยู่ตรงนี้
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
เออ มาไม่ทัน
ถ้าทานน้ำมันนะมึงเอ้ย
เออ
มันมุดดินหายไปแล้วเมื่อกี้นี้
เออ มันมาทาแป้งอยู่ตรงนี้
อะอะไรนะครับมุดดินเหรอครับ
แสงเข้ามันถือมีดมานะ
มุดดิน มุดดินโอ้โห
อ๋อมันเหนือมันมาไม่เป็นไร ดวงยาวแค่นี้ครับ
รูใหญ่เลยล่ะ
ดวงยาวแค่นั้นอืม
เออ
เออ
อะไรครับนั่นมีดครับมีด
อย่างนั้นนะไม่ทันได้ไม่ทันได้ชักหรอก
เออ
มีดกูโจมมาแล้ว
ใช่ไหม
มีดอ่ะ
โอ้
ผมสั่งมาเองไม่มีอะไร
จริงอ่ะ
อ่า
ไปแล้วไปไปไปผมออกมาเมื่อกี้ผมปล่อยมาเมื่อกี้ก็เลยเดินมาทางนี้เพราะว่าเรือนจำอยู่ทางนี้ก็เลยเดินมาทางนี้
อ๋อ อ๋
อ
ปล่อยมา
อ
่า
ปล่อยมา
มันเป็นประเด็นแบบนี้
อ่าอ่า
สรุปว่า
สรุปว่า
เขาเขาเขาหลงทางมาผิด
โอเค อ๋อเขาลงทาง
อ๋อ
อ่าผิดทาง
นี่มาหูอ่ะ
เออ
หูนี่ดูบอก
เหรอ มา
เราก็หาอยู่
ไปแล้ว
เอาตำรวจมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าไปพ่อ
นะครับ ไม่ไม่มีครับตำรวจ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็
ก็
เบาดอนก็
นะครับวันนี้บอกเลยว่าสุดยอดมาก
ตอนนี้ครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเป็นกำลังใจให้ลุงครับ
อ่า ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ครับเราเป็นกำลังใจให้บ่าวดอน
อ่า
เบาดอนเหรอฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เกือบโดนไปแล้วเมื่อกี้นี้
อ่า เกือบโดนแล้ว
อ่า
เกือบโดนแล้ว
ผมเจอตัวเป็นๆแล้ว
เกือบโดน
ครับผม
อ่าเกือบโดน
ครับ
วันนั้นยายรองเดือด
นะครับ อืม
ทำไมอ่ะ
เดือดบ้าอุดร
เอาเหรอ
เดือดเรื่อง
อืม
ไปเอาลูกพี่รองขึ้น
ว้า
อ่
ว
ยายรองโทรมายายรองโทรมา
า
เคลียร์ใจครับเคลียร์ใจ
สวัสดี
จำได้
โทรหาป้าอุดรหน่อย ท่านจะไปเบอร์มีเบอร์ที่ไหน
มีเบอร์ที่ไหนนะ
เข้าอยู่ต่างประเทศทำไมเอารูปใหญ่ขึ้นอย่างนี้
อ่า
เอ อ
โอ้โห เดือดได้ทำยังไงดีเนี่ย
อุ้ยยายยายยายผิดนะยายผิด
ไม่ไม่ ตกอีกอาทิตย์เดียวไปนั่งได้อยู่หน้าบ้านดูป้านี่แหละยายรอง
ไม่ไม่ไม่
ยายลองแกเป็นคนดี
เชฟยันเชฟยัน
เออ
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 โอ้ร้อนนะเนี่ย
เอ
เออเออ
อ ไม่ต้องห่วง เอ้ย
อ่านี่นี่ก็
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 อย่างงี้ เดี๋ยวไฟ เดี๋ยวไฟ
ฟังฟังฟัง
ครับผม
ฝั่งเรามีนักมวย
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งก็มีนักมวย
เอาไม้มาอีกแล้วไม้มาอีกแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
อืมไปทำงาน ไม่ใช่มั้ง ครับตำรวจก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ปู่มุนีก็เคลียร์แล้วนะครับ เออ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ มาสองรอบแล้วนะครับ อืม
เดียวผมบอกแล้วแม่งไวเนี่ยพวกนี้มันเป็นพวกแบบซามูอะ ไอ้สัตว์ก็แปลกเลยนะไอ้พวกนี้แม่งสิงเข้าไปตรงไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์แม่งเข้าต้นไม้
อ่า ครับ เนี่ยพวกเราก็นั่งไลฟ์สดกันอยู่นะ นะครับผม อืม
แม่งเดินหายมุดดินหายได้
พวกเรามีแต่เสียงเฮเสียงฮากันนะครับไม่เครียด
ช่องนั้นนะเขานั่ง
ครับผมเอ้า
เอาเปิดกลับไปดิให้เขาด่าไปดิ
แต่ยายอยากด่า
อ่ะเขาด่า
อ้าว
จะเป็นสายฟาด
อ่าติดเหลืองแล้ว
ยังไม่ทันได้ว่าว
ติด
โอ้
มาเนี่ย
วันวันนั้นยิ่งกว่าเหลืองอีก
เอา
พี่นาทีเดี๋ยวเอ่อขออนุญาตนะครับเอาเอา
ฮะ ครับได้ครับได้ครับยินดีครับ
เอา เอายังยัง ยังเอาคลิปขึ้นหน้าปกก่อนจะถ่ายต่อไปจะไลฟ์สด
ไลฟ์แล้วบ่
อืม ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทั้งวัน
ผมหนีไลฟ์อะออกไปหาทำคลิปอยู่นู่นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีคลิปอะไรลงลงคลิปคนก็ไม่ดูเพราะคนก็ดูไลฟ์สดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เออดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เก็บยามานี่ เลกัน
ได้ครับได้ครับ
มาลองมาดูนอะไรนะครับ ได้เลยครับ
เอาทางโน้นคนละมุมคนละกล้อง เชฟยันหันมา
มามามา
เออ อ่าโอเค แม่ก็เข้าวะเอาโอ้มันมันไม่พอเอามุมใดมุมหนึ่งเอาเอาโอเค
มาอีกแล้ว มา
ไม่ใช่มั้ง
แฟนกับพี่กอดให้พี่หน่อย
ได้ครับ
อ่ะ
มามามาครับมาครับมาครับมาทีครับมาทุกคน
ถ่ายรูปนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แชะหนึ่ง สอง สาม แชะโอเคได้แล้ว
อ่า
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นภาพอบอุ่น เอ้ามียาสมอดด้วย โอ้โห
เอามีแล้ว มีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ได้สวยป่ะ
ว้าว
เรียกพี่ได้ไหม
อ้า ขายยังไง
เราเราเจอพี่มนานะครับ
ครับเป็นไงแมงกะบี้
ช่วงนี้พี่มนาเบอร์หนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ผมดีใจด้วยพี่ ยอดพี่ดีมากเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับหลักหมื่นหลายคลิปเลยอ่ะ
อ่า ฝากช่องให้หน่อย
แอดมินนะครับ
อ่า
ผมต้องฝากพี่หรือเปล่า ผม
ฝากช่อง
ผมเพิ่งได้หมื่นนึงเอง
ช่วย FC ผมน่ะแบบแบบให้บอกว่า
โอเค
FC แมงกะบี้ช่วยดูคลิปให้เอ่อมานาด้วยนะ
ได้ได้ได้
อ่ะอ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
ครับผมก็ดูนะครับ ดูคลิปของพี่มนาด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าฝากช่องผมด้วยนะตระกูลแมงฟิล์มนะครับหมื่นหนึ่งหมื่น sub นะ
อ๋อ โอเค
นะครับร้อนนะพี่ ยืนกันอีกนานไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ยใครอะเอาพี่จันหอม
ค่ะพี่จันหอมจ๋านะคะ FC จ๋า
โอ้มีร่มด้วย มีร่มส่วนตัวด้วย อืมเอา <laughs> เอา โคตรร้อนเลยอะ
แต่ว่าเราจิตจิตใจของเราน่ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว อยู่กับลุงครับ
อืม
ทุกคนก็มั่นใจ FC
จะถูกจะยังไงผลจะออกมาไงก็จะอยู่
จะถูกจะผิดก็อะไรครับ
ร้อนจริง ๆ ร้อนจริง ๆ
ผมรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ผมบอกเลยวันนี้แบบว่ามีหลายช่อง
ไงเนี่ยฮะ
มาเป็นหลายช่องนะครับ
ฮะ
นอนเพิ่งตื่นครับ
คุณมาไงอ่ะ
นอนเพิ่งตื่นเพิ่งมาถึงเนี่ย
เห็นมาหน้าย่ำไหนก็ค่อยปวดแข้งปวดขาแล้ว
พี่มนาเหรอครับ นอนอยู่กับเสี่ยบอยครับ
ขอบคุณเด้อ
ไปทำอะไรกัน
ไปทำอะไรกันไปขายหมูครับ
มาหน้านะครับมาหน้า อย่าลืมไปซื้อสินค้ายาแก้ปวดสมุนไพรของเพิ่นนี่ยอดเดียวเนี่ยผมใช้มาแล้วเด้
เออ อา โอ้ ร้อนเนาะ ไม่เป็นไรครับ นะครับ แล้วเราก็ถ่ายคลิปกันนะครับ นะ ฮะ คลิป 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 นู่น ๆ นู่น
เอามาตั้งไว้เฉย
จับตัวน้อยมันก็เย็น
แหม
ใกล้จะได้ครบชั่วโมง
ปวดกระดูกกระเดี่ยว
โอ้ เดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่แล้ว
มีแห้งเด้ออย่าลืมเด้อสั่งเพิ่นได้เลยสั่งมาหน้าเลย
ยังยัง อะ นะครับ FC ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ โอ้โฮ ร้อนอยู่นะ นะครับ เหงื่อแตกพลั่กนะครับ เออ เป็นน้ำเลยอะทุกคน นะครับ อื้อฮือ
มาคนเดียวเหรอ เอ็มอะ
อา ไปกรุงเทพครับ ไปกรุงเทพ
แบบฮ้อนแบบเย็น
ร้อนจัง อ้าว พี่ FC ชยันไม่ร้อนเหรอครับ
ร้อนอยู่ครับ แต่ว่าทนเอา
โอ้ ดูเหงื่อผมสิ
อ๋อ
ท่วมหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อากาศร้อน
โอ้
กินข้าวยัง
อ้าว ลงแล้วเหรอ โอ้ กินแล้ว ๆ
ครับ
อืม อ้าว รถระวังกันครับ FC ครับ ช่องนี้นะครับ คือช่องนี้มีพิรุธนะครับผมนะ
ต้องจะพาไปหาแต่
โดนแบบฟ้องฟ้องช่องนี้แหละนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ
ลอตเตอรี่ ถ้ามาแล้วไม่ซื้อนี่อย่าเข้ามานะ
อะ อะไรนะ มาแล้วไม่ซื้อใช่ไหม?
ใช่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ซื้อก็อย่าเข้ามานะ
เออ เออ มาแล้วไม่ซื้อใช่ไหมนะครับ อ๋อ สรุปพี่กับก๊อกนิวจะซื้อใช่ไหมครับ?
ไม่คือพี่ขายครับ เหมาแผงแล้ว
อ๋อ เหมาแผงโถ
เหมาแผงแล้ว
อา
เหมาแผงเหมาแผงแล้วครับ นี่ซื้อต่อจากแม่ค้าแล้ว สนใจเลขอะไรครับ
ไม่ ผมผมไม่มีเลขหรอก
รับได้
พี่กับก๊อกนิวมีเลขอะไร?
อะไรนะ
พี่ชอบเลขอะไร?
พี่ชอบเลขอะไร พี่ซื้อแล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่กับพี่แล้ว
อืม ไหนขอดูหน่อยอยู่ไหน?
ไม่ไม่ให้ดู บ้านเลขที่บ้านเลขที่ลุงพล
มี มีมีไม่ให้ดูด้วย
บ้านเลขที่ใหม่ลุงพล
อา บ้านเลขที่ใหม่เหรอ?
บ้านเลขที่ใหม่เลขอะไร
เออ ที่จำปาดงอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราซื้อเลขอะไรถูกเลยนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวนะ ผมจะโดนรถสวนกันคราวนี้แหละ
เนี่ยได้ถามอดิศร
เอ้ามาเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ตอนไหนเนี่ย
บ้านเลขที่ใหม่แกเท่าไหร่
นี่ครับ
อ๋อเลขเลขบ้านที่ลุงเหรอ
บ้านเลขที่ใหม่ลุงพล
หนึ่ง
ที่นู่นนะที่จำปาดงอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรวะ
หนึ่งอะไร
หนึ่งหรือสอง
เออสองสองหกเจ็ด
แม่เห็นไหม
สองหกเจ็ด
อดิศรแนนยืนยันนะสองหกเจ็ด
อ่าสองหก
อ่าสอง
นะครับอ่าโอเคนะสองหกเจ็ด FC ซื้อเลยนะนะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แมงวีฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
รอ